การแข่งขันจักรยานทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็ได้มีพิธีเปิดฉากแข่งขันเรียบร้อยแล้วนะครับที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีนักปั่นทั้งไทยและต่างชาติเข้าร่วมประลองความเร็วกว่า 400 คน จักรยานทางเรียบสิงห์พรีเซนต์บางกอกไครทีเรียมซีรีส์ 2015-2016 หนึ่งในซีรีส์เก็บคะแนนจักรยานทางเรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน สนามที่ 3 รายการสิงห์พรีเซนต์ภูเก็ตไครทีเรียม 2016 by วิคตอเรีย โดยในสนามนี้นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด จังหวัดภูเก็ต และสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย จัดปั่นรอบสวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต โดยในพิธีเปิดการแข่งขันได้รับเกียรติจากนายวุฒิชัยแซ่ก่ำที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครภูเก็ต และนายปิยพันธ์ธนโสพล ผู้แทนบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นประธานปล่อยตัวท่ามกลางนักปั่นเข้าร่วมกว่า 400 คน ชิงชัยใน 8 ประเภท ประกอบด้วยเสือภูเขาชาย เสือภูเขาหญิง เสือหมอบชาย เสือหมอบหญิง fixed gear ชาย street fixed gear ชาย elite roller sport และไฮไลท์การแข่งขันเสือหมอบชาย ส่วนผลการแข่งขันในประเภทแรก เสือภูเขาหญิงมีนักปั่นชิงชัย 6 คน ปั่นคนละ 8 รอบ ระยะทางรวม 12 กิโลเมตร ปรากฏว่าอรวรรณ พรหมศรี สปรินต์ช่วง 30 เมตรสุดท้าย แซงเข้าเส้นชัยคนแรก ด้วยเวลา 29 นาที 59 วินาทีคว้าแชมป์สนามนี้ไปครอง สำหรับการแข่งขันจักรยานทางเรียบสิงห์พรีเซนต์บางกอกไครทีเรียมซีรีส์ 2015-2016 เป็นการปั่นเก็บสะสมคะแนนทั้งหมด 5 สนาม โดยสนามที่ 4 จะแข่งขันที่จังหวัดขอนแก่นในเดือนกันยายน ก่อนจะปิดท้ายสนามที่ 5 ที่กรุงเทพมหานคร นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ อภิสิทธิ์พบพาน รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
Is คุณอรวรรณ and the second place.